มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังค่ะ ช่องที่รวบรวมหวยเด็ดหวยดังจากหลายๆสำนักนะคะ เอามาฝากเอามาให้ชมกันค่ะ เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อหวยนะคะ และงวดนี้ค่ะเด็ดมากเลยค่ะ ทางช่องได้มาแบบสดๆร้อนๆนะคะสำหรับหวยเจ้าพ่อปากแดงค่ะงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หวยเด็ดเจ้าพ่อปากแดงงวดนี้จะมีเลขเด็ดเลขดังอะไรมาฝากกันบ้างนั้น ไปชมกันได้เลยค่ะเลขเด็ดตัวแรกค่ะ เป็นเลขสามตัวค่ะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ และตัวนี้ค่ะ เน้นๆชัดๆกับเลขสามตัวนะคะ เอาโชคเอาลาภมาฝากกันค่ะ งวดนี้ค่ะ หวยเจ้าพ่อปากแดงนะคะ ไปดูกันต่อค่ะ ยังคงเป็นเลขสามตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ เน้นๆค่ะ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้ค่ะ หวยมีไม่เยอะนะคะ เตรียมกระดาษโจทย์ได้เลยค่ะ นี่นะคะ หรือถ้าใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ นี่เป็นเลขสามตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ที่เอามาฝากกันในงวดนี้ค่ะ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นเลขสองตัวแล้วค่ะ ที่จะเอามาฝากกันนะคะ ไปดูกันต่อเลยนะคะสำหรับเลขสองตัวค่ะ เลขสองตัวตัวแรกค่ะ เน้นๆค่ะมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ ไปดูกันต่อค่ะ ยังคงเป็นเลขสองตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะมาละค่ะ เน้นๆนะคะ นี่ค่ะ เลขสองตัวนะคะ แบบจัดเต็มกันเลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ หวยเจ้าพ่อปากแดงนะคะ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ และเลขสองตัวสุดท้ายค่ะ สำหรับงวดนี้แล้วนะคะ เลขเด็ดเลยค่ะ เป็นสองตัวสุดท้ายตัวนี้ค่ะ ตัวแรกค่ะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ เน้นๆชัดๆนะคะ ให้ครบทั้งเลขสามตัวและเลขสองตัวแล้วค่ะ เอาโชคเอาลาภมาฝากกันในงวดนี้นะคะ อย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ